สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องกับพี่ชินคนเดิมสวัสดีนะครับผมสำหรับในวันนี้ครับยังคงอยู่กับเกม Artery Gear Fusion นะครับผมเกมสาวหุ่นยนต์ที่เรียกได้ว่าขยันอัพ patch เสียเหลือเกินนะครับผมก็หลังจากที่ทุกท่านเนี่ยน่าจะทราบกันแล้วว่าในช่วงเดือน August ปี 2022 นะครับผมที่กำลังจะมี patch และอีเวนต์และกาชาต่างๆเข้ามามากมายนะครับก็มีตัวละครหลายๆตัวที่น่าพูดถึงจริงๆนะครับผมโดยในวันนี้ครับจะมาขอพูดถึงอีกหนึ่งตัวละครที่มีแผนจะเข้ามาในเดือน August แน่ๆนะครับผมนั่นก็คือตัวละครนี่เลยครับกับตัวละครที่ชื่อว่า Lewisia นะครับผมตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่โดดเด่นในเรื่องของการ PVP มากๆนะครับน้องเป็นตัวละคร support ครับที่มีความสามารถในการชุบชีวิตนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวแรกของเกมเลยที่ชุบชีวิตเพื่อนได้นะครับชุบคนอื่นนะชุบตัวเองไม่ได้นะครับตัวเองนี่คือตายแล้วตายเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูก่อนละกันนะครับว่าตัวน้องเนี่ยเก่งกาจยังไงนะครับเป็นสีอะไรยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะขอมารีวิวแบบจัดเต็มกันไปเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับก่อนอื่นเลยตัวละคร Lewisia นะครับผมน้องเป็นตัวละครสีแดงนะครับมาสาย support เต็มขั้นนะครับผมโดยน้องมีจุดเด่นในเรื่องของการชุบชีวิตเพื่อนครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมคราวนี้เริ่มที่อะไรดีเริ่มที่รูปลักษณ์ก่อนละกันนะครับถ้าเกิดสังเกตนะครับผมน้องเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อยู่ในซีรีส์ออโตมาจินะครับหรือคือน้องเป็นหนึ่งใน Artery Gear สายสาวน้อยเวทมนต์นั่นเองนะครับผมก็มีความน่ารักสดใสสีขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับน้องถือเรียกได้ว่าเป็นคาถาเวทที่มีลักษณะเหมือนกับหอกมั้งอันเบลเลอร์เลยครับใหญ่มากๆเลยแล้วก็ชุดน้องเนี่ยก็คือมาในแนวสีขาวบริสุทธิ์เหมือนกับนางฟ้าเลยก็ว่าได้นะครับผมตัวน้องเนี่ยมีฉายาว่า The Shine นะครับผมซึ่งก็ น่าจะหมายถึงตัวน้องเองเลยนะครับที่แบบมีความ shine มีความเป็นแสงสว่างนั่นเองนะครับมาดู status กันสักหน่อยดีกว่านะครับผม status ของน้องเนี่ยถ้าเกิดว่ากันตรงแล้วเนี่ยไม่ค่อยโดดเด่นด้านใดเลยครับก็มันจะเป็นพลังชีวิต speed พลังโจมตีพลังป้องกันก็ถือว่าค่อนข้างไปทางกลางถึงน้อยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตัวน้องนั่นเนี่ยเป็นตัวละครสาย support เต็มขั้นอย่างที่บอกนะครับผมแล้วก็ความสามารถด้านการชุบชีวิตของน้องเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆคือถ้าเกิดแบบน้อง speed ไวและตีแรงแล้วก็ชุบได้มันก็คงจะโกงเกินไปเนาะแต่ว่าจริงๆแค่ชุบชีวิตของน้องได้เนี่ยก็คือโกงมากแล้วนะครับผมคราวนี้วิธีในการได้น้องมานะครับก็มีอยู่2วิธีนะครับผม1ก็คือกดกาชาครับแต่ตัวน้องเองเนี่ยเป็นตัวละครถึงจะไม่ limited ก็จริงนะครับผมแต่ว่ามักจะไม่อยู่ในกาชาใดๆครับยกเว้นกาชาธรรมดานั่นเองเดี๋ยวผมยกตัวอย่างตอนเนี้ยอย่างกาชาของน้องคลาริสใช่ไหมครับถ้ามาดูตัวละครที่อยู่ในกาชานี้ก็จะพบว่า ไม่มีนะครับ Lewisia อยู่ในนี้นะครับผมจะมีตัวเดิมๆเลยครับเหมือนเดิมเลยน้องเนี่ยจะอยู่ในตู้ธรรมดาเท่านั้นนะครับซึ่งเราก็คงจะไม่ค่อยกดตู้นี้เท่าไหร่ใช่ไหมครับน้องอยู่ก็จริงนะครับแต่ว่าเราคงไม่กดนะครับดังนั้นวิธีที่จะได้มามี2วิธี1ก็คือกดตู้ธรรมดา2ก็คือกดตู้ pick up น้องถ้าเกิดไม่ออกเลยแต่อย่างน้อยกดครบ200ครั้งก็แลกได้นะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนบังคับเลยว่าถ้าเกิดอยากจะได้น้อง Lewisia เนี่ยยังไงก็ต้องกดตู้แบนเนอร์กาชาน้องนะครับซึ่งอันนี้ก็คือแล้วแต่แล้วว่าคุณจะกดหรือไม่กดนะครับผมไม่ได้บังคับแต่อย่างใดแต่ถ้าเกิดอยากได้ก็ควรจะกดตั้งแต่ตอนที่ตัวแบนเนอร์ pick up ของน้องเนี่ยมานะครับผมแต่อย่างตัวผมเองผมมองตัวผมเข็ดนะตู้ซิริอุสผมกด200ครั้งถึงจะออกนะครับถ้าเกิดใครดูมาตลอดจะรู้เลยผมหัวร้อนมากนะครับหรือแม้แต่ตู้ collab ไลซ่าทั้งตัวไลซ่าและลีล่าผมก็ต้องกด90ครั้งถึงจะออกคือแบบผมเข็ดจริงๆตอนนี้ผมก็ตั้งสติกับตัวเองไว้ว่าแบบเหมือนเป็นยึดมั่นอ่ะถ้าเกิดผมไม่พอเปิด200ผมจะไม่เปิดตัวอะไรเลยนะครับไม่งั้นมันแบบดวงมันไม่มาดวงมันเจ็บอะนะครับพูดตรงๆนะครับก็ใครก็ตามที่คิดว่าอยากได้น้องจริงๆหรือมั่นใจว่ามีเพชรพอนะครับก็แนะนำว่าผมน้องเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้คุณเล่น PVP ได้ง่ายขึ้นมากครับสมมติ Damage Dealer คุณอย่างเงี้ยเช่นคุณใช้ Damage Dealer เป็นซิริอุสลีล่ากิงกะอะไรก็ตามแล้วก็ไปตีเขาแล้วก็ตายใช่ไหมครับพอตายปุ๊บน้องชุบขึ้นมาได้ทำให้สามารถเล่นต่อได้นั่นเองครับผมอ่ะนี่ก็จะเป็นรีวิวพื้นฐานเบื้องต้นของน้องนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวต่อจากนี้เราไปดู skill น้องแบบจัดเต็มกันเลยดีกว่าว่าทั้ง3ท่าของน้องเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับผม น้องเก่ง support เนาะเดี๋ยวเล่นในโหมดทดสอบที่มีเพื่อนร่วมปาร์ตี้ด้วยละกันนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีว่าน้อง Lewisia ทำอะไรได้นะครับโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเริ่มที่ท่าโจมตีธรรมดาของน้องเลยละกันนะครับผมท่าโจมตีท่านี้ถ้าเกิดเป็นแปลในเว็บเนาะเขาจะเขียนว่า Healing Magic นะครับแต่พอเข้าเซิร์ฟ Global มันอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับผมท่านี้นะครับน้องจะทำความเสียหาย 106% ของพลังโจมตีใส่ศัตรู1ตัวครับและจะทำการ heal นะครับผมเพื่อนนะครับที่มีเลือดน้อยที่สุดในตอนนั้นโดย heal เป็น 7% ของพลังชีวิตของคนคนนั้นนะครับคือปกติแล้วตัว heal มันจะเล่น2แบบจริงไหมคือ heal ตาม Max HP ตัวเองไม่ก็ heal ตาม Max HP เป้าหมายนะครับซึ่ง Lewisia จะ heal ตาม Max HP ของเป้าหมายนะครับผมก็คือยิ่งเพื่อนเราเลือดเยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่ง heal แล้วเท่านั้นเอาอย่างนี้ละกันนะครับง่ายๆก็ถ้าเกิดยิ่งตีบวกเยอะนะครับก็จะมีสลับกันคือบวก damage กับบวก heal นั่นเองแต่ว่าท่านี้ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเน้น up กันเท่าไหร่ครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันเลยดีกว่านะครับผมขอทีมศัตรูหนึ่งที่นะครับก็มันน่าจะฟื้นพลังชีวิตให้กับเพื่อนเนาะเดี๋ยวดูแล้วกันนะครับทีมหนึ่งจึก จึก อันนี้คือเติมให้ตัวเอง แสดงว่าเหมือนเราเลือดน้อยกว่าเพื่อนนะครับผม ก็ถ้าโจมตีใช้งานง่ายมากครับ จิ้มแล้ว heal เท่านั้นเองนะครับผม โอเค งั้นก็ให้เพื่อนโจมตีหนึ่งทีก่อนนะครับ ชกๆ คราวนี้มาดูท่าที่ 2 กันนะครับผม ท่านี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นภาษาญี่ปุ่นมันจะมีคำว่าเคียวอยู่นะครับ หรือก็หมายถึงการชำระล้างนั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดใครเล่นพวกเกม RPG จะเจอเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแปลอังกฤษนะครับ ก็จะมีเขียนคำว่า Purifying Magic นะครับ ซึ่งอันนี้ก็อย่างที่บอกต้องรอดูเข้าเซิร์ฟ global เขาจะแปลเป็นอะไรนะครับ ท่านี้มี cooldown 3 turn นะครับ เป็นท่าเพจ active กดใช้งานได้นะครับ พอกดใช้งานนะครับผม น้องจะทำการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับ ด้วยความแรง 84.8% ของพลังโจมตี ซึ่งก็คือถือว่าน้อยนะครับ และมีโอกาส 60% นะครับผม ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะ blind 2 turn นะครับ ซึ่ง blind เนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยความแม่นยำลดลง 50% เวลาศัตรูใช้พวกสถานะผิดปกติอะไรใส่เราอ่ะ มันก็จะติดยากขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับผม ไม่ได้แค่ป้ายสถานะ blind ใส่ศัตรูนะครับ ยังทำการล้าง2 debuff ให้กับเพื่อนเราทุกคนนะครับผม แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต 12% ให้กับทุกคนด้วยนะครับผม โดยจะฟื้นฟูพลังชีวิต 12% ตาม max HP ของคนนั้นนะครับผม ดังนั้นเดี๋ยวเราใช้งานดูเลยดีกว่านะครับผม กดใช้งานครับ มันจะโดนศัตรูทุกตัวนะครับผม แต่ว่าความแรงเนี่ยอย่าไปคาดหวังว่ามันจะแรงนะครับ โอเค โอเคนะครับ ติด blind 2ตัวนะครับผม แล้วก็จริงๆถ้าเกิดเราติด debuff เนี่ยมันก็จะล้างทิ้งด้วยนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้มันไม่มีพอดีนะครับผม เดี๋ยวให้เพื่อนโจมตีหน่อย โชก โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นท่าที่2นั่นเองครับ ก็ความแรงเนี่ยไม่ค่อยหวังได้นะครับผม แต่มีข้อดีคือทำให้ติด blind พอติด blind แล้วจะป้ายสถานะ debuff ใส่เรายากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ยังเคลียร์ debuff 2อันของพวกเราเองด้วย ก็ถือว่าดีครับ ก็คือได้ทั้งป้ายสถานะ blind ใส่ศัตรู เคลียร์ debuff 2อัน แล้วก็ heal 12% นั่นเองครับ ถือว่าเป็นท่าเดียวที่ครบเครื่องเลือกทุกอย่างเลย ติด debuff ศัตรู ล้าง buff ล้าง debuff ฝั่งเราเนี่ย heal ด้วยนะครับ ถือว่าดีมาก และที่สำคัญที่สุดก็คือ cooldown นะครับ cooldown แค่3 turn เท่านั้นเอง ท่านี้เนี่ยยิ่งตีบวกเยอะก็จะมีทั้งทำ damage ได้แรงขึ้น แล้วก็ heal ได้แรงขึ้นครับ ก็ถ้าเกิดตีบวก7เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะ heal ได้แรงขึ้นอีก 20% เลยครับ ถือว่าดีมากๆนั่นเอง คราวนี้มาดูท่าสุดท้ายกันครับ ท่าสุดท้ายเนี่ยนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าภาษาอังกฤษเขาเข้า global จะเป็นอะไรนะ แต่อันนี้คือชื่อภาษาอังกฤษแปลเป็น protection magic และคือเวทมนต์ป้องกันนั่นเองครับ ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะมีคำว่า shield อยู่นะครับผม ท่านี้เนี่ยมี cooldown นานมากครับ cooldown ถึง6 turn แล้วก็ตีบวกได้แค่1ครั้งครับ แต่ตีบวกปุ๊บจะลด cooldown 1 turn ก็คือเหลือ cooldown 5 turn ก็ถือว่าเยอะอยู่ดีนะครับ ท่านี้นะครับผมมันจะมีใช้งาน 2 แบบ คือถ้าเกิดเลือกเป้าหมายที่ตายแล้ว หรือคือเลือกเพื่อนเราที่ตายแล้วก็จะชุบขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดเลือกเพื่อนเราที่ยังไม่ตายก็ได้ผลคล้ายๆกันนะครับผมสมมติเลือกเป้าหมายที่ตายแล้ว ก็จะชุบขึ้นมาเลือดเต็มนะครับผม แต่ถ้าเกิดเลือกใส่เพื่อนเราที่ยังไม่ตายก็จะล้าง debuff ทุกอย่างนะครับผม แล้วก็เติมเลือดเต็มอยู่ดี นอกจากนี้ยังไล่สถานะ Invisible ใส่เพื่อนนะครับผม1 turn คือคนที่ติดสถานะ Invisible เนี่ยคือจะไม่โดน damage เลยนะครับ1 turn แน่ๆนะครับผมคือเป็นอมตะ1 turn เอาง่ายๆนะครับเดี๋ยวลองใช้งานดูเลยดีกว่านะครับผม อ่ะเห็นไหม เลือดเต็มนะครับเลือดเต็มแบบไม่ได้คิดกะอะไรเลยคือเลือดเท่าไหร่ไม่รู้เป็นพันเป็นหมื่นเต็มแน่นอนนะครับแล้วก็เห็นไหมครับล้าง debuff หมดแล้วตอนนี้เขามีฐานะเห็นไหมครับเป็นโล่ๆเงี้ยอันนี้คือติด invisible แล้วนะครับไม่โดน damage 1 turn แน่นอนแต่คราวเนี่ยถ้าเกิดเราเอาน้องคนที่โจมตีไปอ่ะ buff มันจะหายนะครับดังนั้นก็มันจะใช้ดูยากว่าไม่โดน damage ยังไงนะครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือติด invisible ไป1 turn แบบ 100% แน่นอนนะครับแล้วทั้งหมดนี้นะครับผมก็คือความสามารถของน้อง Lewisia นั่นเองครับถ้าพูดตรงๆน้องมี heal 3ท่าเลยนะตีท่าแรกก็ heal นะครับผมท่าที่2ก็ทำ damage ป้ายสถานะ blind ใส่ฝั่งตรงข้ามหมู่เคลียร์ debuff ฝ่ายเราแล้วก็ heal อีกนะครับถ้าไม่ตายก็คือ heal เลือดเต็มแน่นอนแล้วก็ชุบชีวิตได้ด้วยนะครับผมล้าง debuff ได้ด้วยนะครับแล้วก็ติดสถานะ invisible ได้ด้วยนะครับผมเก่งมากจริงๆนะครับณปัจจุบันเนี่ยน้องยังไม่มี UE นะครับผมหรือ Unique Equipment นะครับซึ่งไม่ต้องมีหรอกแค่นี้ก็เก่งจะแย่อยู่แล้วนะครับผมนอกจากนี้นะครับตัวน้องเองเนี่ยสามารถใช้งานได้หลากหลายนะผมจะ PVE PVP ก็ได้แต่ใน PVP จะโดดเด่นมากกว่าเป็นพิเศษนั่นเองครับตัวน้องเนี่ยถ้าเกิดจะให้ถามว่าเน้นอัพอะไรก็คงต้องเน้นอัพท่า3ไปก่อนนะครับผมเพราะว่ายังไงลด cooldown แล้วใช้ง่ายกว่าเราค่อยมาอัดท่า2ให้เต็มก็ได้หรือถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสครับคิดว่าใน1 PVP เนี่ยใช้1ครั้งก็พออัพท่า2เลยก็ได้ไม่ผิดนะครับส่วนเกียร์นะครับผมถ้าเกิดแนะนำยังไงก็คงต้องให้น้องเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ได้นานที่สุดนะครับจะเป็น HP ก็ได้นะครับหรือจะเป็น Defense ก็ได้แล้วแต่ว่าจะใส่เกียร์แนวไหนละกันขึ้นอยู่กับว่าอันไหนเนี่ยมี sub-stat ที่ดีกว่านะครับแต่ส่วนมากแนะนำ HP กันเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยยิ่ง HP เยอะมันก็ยิ่ง heal แรงขึ้นนะครับเวลาน้องแบบใช้ท่าใส่ตัวเองอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ยิ่งมี HP เยอะก็ยิ่ง heal แรงกว่านั่นเองนะครับก็แนะนำ HP ครับหรือบางคนบอกว่าเฮ้ยอยากจะให้ท่า2ติดแม่นๆหน่อยจะใส่บวกความแม่นยำไปก็ได้แต่ส่วนมากจะเน้น HP มากกว่านะครับผมยังไงก็ให้น้องอยู่ในสุดครับแล้วก็ฉุบเพื่อนไปสู้ต่อนั่นเองนะครับผมโดยรวมครับนี่ความสามารถอันโดดเด่นของน้อง Lewisia นั่นเองนะครับใครก็ตามที่อยากจะได้น้องไปใช้งานนะครับผมก็แนะนำครับว่าควรกดน้องมาใช้งานตั้งแต่ตอนที่แบนเนอร์น้องมาครับเพราะว่าถ้าเกิดแบนเนอร์น้องออกไปแล้วเราคงจะไม่มีโอกาสนะครับผมไปกดตู้ธรรมดาเราได้น้องแน่ๆครับมันเปอร์เซ็นต์ติดยากมากใครที่มีงบนะครับควรกดไว้เล่น PVP นั่นเองนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้กับการรีวิวน้อง Lewisia นะครับผมคงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมใครก็ตามนะครับที่อยากจะได้น้องมาเล่น PVP ผมแนะนำครับว่าห้ามพลาดจริงๆนะครับผมสุดท้ายนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครก็ตามที่จะกดน้อง Lewisia ขอให้กดทีเดียวออกกด10ทีออกนะครับผมจะได้น้องสุดน่ารักไปใช้งานนะครับผมสำหรับวันนี้ครับพี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะครับผมจะไปเจอกันต่อคลิปหน้าหรือไลฟ์หน้าก็คอยติดตามกันให้ดีนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย